ค่ะ เอฟ ซี แมงเม่าสำราญทุกคน วันนี้เราจะมี trick เรื่อง blocktrade มาคุยให้ฟังกันอีกแล้วนะคะ อย่างแรกเลย blocktrade เนี่ยมันเป็นตลาดที่เราต้องควบคุมพอร์ตให้ดี แต่ในเมื่อตลาดมันเป็นแบบนี้ แล้วเราพลาดแล้ว เกิดเราพลาดแล้ว เราจะทำยังไงต่อ อย่างแรกเลยนะคะ เวลาที่หุ้นลง แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ cut เรา cut ไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยก็ต้อง short short คือในที่นี้คือ short หุ้นในตัวเดียวกันนะคะ คือการเรียกว่า short spread ก็คือ short spread เนี่ยมันจะคืนวงเงินส่วนที่เป็น อี อี เรามา ในขณะที่มันคืนมาเนี่ย เราสามารถเอาส่วนนั้นไปเล่นตัวอื่นได้ ในช่วงที่ตัวอื่นยังดูดีกว่า แทนที่เราจะมานั่งเสียเวลารออยู่ตัวเดียว นึกออกไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันดูไม่ดี มันตลาดดูไม่โอเคเลย ก็ยังไม่ต้องรีบเข้าตัวอื่น สำรองเงินไว้ เพราะทุกครั้งที่คุณจะเอาขา spread ออก คุณจะต้องมีเงินเท่ากับหลักประกัน ที่คุณจะต้องใช้ นึกออกไหมคะ ยกตัวอย่างสมมุติ เอ โอ ที เรามีหุ้น เอ โอ ที อยู่ ยี่สิบ สัญญานะคะ แล้วราคามันลง พอร์ตเราเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าดูไม่ดีละ คิดว่า เอ โอ ที จะลงอีก แต่เราไม่ตัดสินใจขาย เรา short spread เอา เรามี เอ โอ ที ในซีรีส์ M ฉะนั้นเราต้องเปิด short เอ โอ ที ในซีรีส์อื่นที่ไม่ใช่ซีรีส์ M นึกออกไหมคะ ฉะนั้นสมมุติเราเปิดมาแล้วเป็นซีรีส์ อ่า เป็นซีรีส์ Z เลยก็ได้ เป็นซีรีส์ Z ขา short ซีรีส์ Z ขา long ซีรีส์ M แล้วเกิดสมมุติว่าหุ้นลง เราไปปิดขา short แล้วเราก็ค่อยซื้อขา long เบิ้ลขึ้นมา ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้หุ้นลงอย่างเดียว แล้ววันนี้จุดสำคัญที่จะมาพูดถึงที่ส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็ลูกค้าเองด้วยบางคนก็ยังจะไม่ทราบเหมือนกัน เอ่อ หนึ่งเลยค่ะ คือการดูว่าเมื่อไหร่เราจะโดนคอ ก็คือเราดูได้จากส่วนที่เป็น เอ็ม เอ็ม นะคะ ในถ้าเปิดไปในหน้า portfolio อะค่ะ มันจะมีส่วนที่มันเป็น cash balance อ่า เป็น total เอ็ม อาร์ เป็น total เอ็ม เอ็ม ตรงส่วนนั้นอะ เอ็ม อาร์ คือส่วนที่เราใช้ไปในหลักประกันที่เราวางในการซื้อหุ้นทั้งหมดนะคะ ส่วน เอ็ม เอ็ม คือจุดสุดท้าย ถ้าเราจะต้องเติมเงิน เกิดราคา equity เราลงไปเกินกว่า เอ็ม เอ็ม ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่า เอ็ม เอ็ม เราขึ้นไว้ที่ สองแส แสน และราคาหุ้นณปัจจุบันร่วงลงมา เราสามารถคำนวณเผื่อไว้ได้เลยค่ะว่าลงมาเท่าไหร่ แล้ว Equity เราจะลงต่ำกว่า เอ็ม เอ็ม เราจะต้องเติม ซึ่งเกิดราคามันลงมาก้ำกึ่งมาก อย่าลืมนะคะว่าตัว blocktrade อ่ะ มันจะต้องอิงกับราคา Mark to Market ของหุ้นของซีรีส์ซีรีส์นั้นด้วย บางทีราคาหุ้นแม่อาจจะอยู่ที่ราคาหนึ่ง แต่ว่าบล็อกอ่ะมัน mark ที่อีกราคาหนึ่งซึ่งต่ำกว่า เราก็สามารถโดน call ได้นะคะ ฉะนั้นคือถ้าราคามันดูก้ำกึ่งมากที่จะ call คุณจะต้องรอจนห้าโมงสิบห้านะคะ ราคาสุดท้ายที่ mark to market ของราคา ที เอฟ เอ็กซ์ จะ mark ตอนห้าโมงสิบห้า ฉะนั้นคุณจะต้องรอห้าโมงสิบห้าเท่านั้นนะ ถึงจะดูว่า call หรือไม่ call ถ้าเกิด call คุณสามารถเติมให้พ้น call ได้ภายในวันนั้น แต่ถ้าข้ามวันคุณจะต้องเติมเยอะกว่านั้น เติมให้มันเต็ม เอ็ม อาร์ ค่ะ ก็คือเติมให้เต็มเงินหลักประกัน นึกออกนะคะ ฉะนั้นถ้านักลงทุนยังมีส่วนที่สงสัยเกี่ยวกับการดูพอร์ต การดูว่าพอร์ตแบบพอร์ตสภาพนี้เราจะต้องเติมเท่าไหร่ หรือมีข้อสงสัยในการคำนวณใดๆ สามารถถามมาได้นะคะ เดี๋ยวเกี้ยวให้ ไลน์ ไอ ดี ทิ้งไว้ ให้เบอร์โทรทิ้งไว้ แล้วก็มีอะไรสามารถแชทมาคุยกันได้เลยนะคะ